สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์แปลผสมวิเคราะห์แบบสนุกๆ ที่ทางบ้านขอกันเข้ามานะครับ นั่นก็คือคลิปของพี่หัวไข่ไซโชขาประจำของเรา เจ้าของช่องพอดแคสต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก Valorant นั่นก็คือแพลตแชทนั่นเอง ตัวเนื้อหาก็จะเป็นคลิปนี้ครับ It's time to accept that Pacific is the best region แปลว่าได้เวลาที่จะยอมรับแล้วว่า Pacific คือโซนที่ยอดเยี่ยมที่สุด โดยคลิปนี้ครับ จะอ้างอิงจาก stat ของไซโชที่เขาสร้างกราฟขึ้นมาตามไทม์ไลน์ตั้งแต่มีการแข่งขัน Valorant มาเลย ว่าผลงานของโซนไหนเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกัน ซึ่งผมก็จะมานั่งดูข้อมูลของไซโชนี่แหละ แล้ววิเคราะห์ตามความเป็นจริงในสายตาของผมด้วยครับ ว่าพอเอามาเปรียบเทียบกันแล้ว มันจะน่าเชื่อถือได้และ make sense แค่ไหน ลองมาดูไปพร้อมๆกันครับ กด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนำเสนออีกหนึ่งไอเทมอัปเกรดของเราเกมเมอร์ที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ RAM และ SSD จาก บี บี อาร์ BlackBerry แบรนด์ RAM ไทยที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า ยี่สิบ ปี นี่ไม่ใช่ BlackBerry ที่เป็นมือถือนะครับ เป็น บี บี อาร์ BlackBerry ของไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ที่ต้องการอัปเกรด เขาก็มีให้เลือกแบบครบครัน โดยเฉพาะเรื่องของ RAM DDR4 ที่แบรนด์อื่นกำลังทยอยเลิกผลิตกันแล้ว แต่ บี บี อาร์ เขามีขายครบพร้อมรับเคลม แถมจุดเด่นคือเรื่องของราคาครับ ที่เขาทำออกมาได้ย่อมเยาและราคาถูกกว่าตลาด แต่ไม่ใช่ราคาดีเท่านั้น เพราะคุณภาพแรมเขาก็ดี จนกล้าการันตีด้วยการรับประกันตลอดชีพ ส่วน SSD ของ บี บี อาร์ เนี่ย บอกเลยว่า speed ของเขาอยู่ในระดับสูง และราคาที่ดีมากๆแบบดีต่อใจทุกคนแน่นอน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ Shopee หรือ Advice ทั้งแบบออนไลน์และหน้าร้าน มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้ถ้าใครคิดจะซื้อ RAM หรือ SSD อย่าลืมแวะมาชม บี บี อาร์ BlackBerry กันนะครับ คลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ในช่วงเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาจากทั้งหมด ห้า ทัวร์นาเมนต์ล่าสุด ทีมจากโซน Pacific สามารถคว้าแชมป์ไปได้ สาม ครั้ง ตั้งแต่มาสเตอร์เซี่ยงไฮ้มาสเตอร์แบงคอกมาสเตอร์โตรอนโตสำหรับตรงนี้ใครที่สงสัยว่าทำไม พี่หัวไข่แกไม่ยอมพูดถึง อี ดับเบิลยู ซี ที่เป็นทัวร์อินเตอร์ใหม่ล่าสุด เพราะแกเป็นตัวเปิดที่บอยคอตทัวร์สุลต่านครับ แบบไม่ stream ไม่พูดถึงทำเหมือนไม่มีตัวตนไปเลย ซึ่งจริงๆเป็นอะไรที่ผมไม่เห็นด้วยเลยนะ ที่จะมานั่งบอยคอตทัวร์ third party ที่เข้ามาลงทุนในวงการ แล้วให้เงินรางวัลเยอะกว่ามาสเตอร์ แถมทำทัวร์ที่มีทีมที่มีจำนวนเท่ากับแชมเปี้ยน คือคนดูมีแต่ได้กับได้ครับ แต่ก็นั่นแหละ แกเลือกเดินทางนี้แล้ว ข้อมูลทุกอย่างของ อี ดับเบิลยู ซี ก็เลยถูกตัดออกไป แต่ไม่ต้องห่วงครับ หัวไข่ไม่มี เดี๋ยวผมจัดให้เองเสริมให้ในช่วงท้ายๆ ตอนนี้มาฟังข้อมูลตรงหน้าก่อน เริ่มมาไซโชว์เขาบอกว่าผลงานล่าสุด สาม ทีมของ Pacific มันไม่ได้มีใครเหนือกว่าใครแบบชัดเจน ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ Gen G ชนะ Paper Rex Paper Rex ชนะโตรอนโต ส่วน อาร์ อาร์ คิว เนี่ยก็เคยชนะทั้ง Gen G และ Paper Rex ใน Best of Five มาแล้ว แถมล่าสุดใน Stage สอง อาร์ อาร์ คิว ก็ยังสามารถชนะ Gen G ไปอีกรอบด้วย เขาก็เลยบอกประมาณว่าใน Pacific Top Team เนี่ยมันมีโอกาสพลิกกันได้เยอะครับ เลยมองว่าเป็นโซนที่มีการแย่งตำแหน่ง top กันอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ทำให้โซนพัฒนาไปเร็วกว่า ในส่วนต่อไปครับ เขาจะนำเสนอ stat ในแง่ของ placement ในทัวร์ International Tournament ก็คือนับรวมๆแล้วทุกทีมจากโซนนั้นๆ มาคำนวณเฉลี่ยรวมกันแล้ว โซนไหนจะทำอันดับได้ดีกว่ากัน ซึ่งเขาก็จะพาเราย้อนอดีตไปครับ ตรงนี้แวะมาคุยทัวร์ในอดีตก็ดีเหมือนกัน เพราะผมเห็นหลายๆคนเพิ่งเริ่มมาดูวาโล ในช่วงปี สอง ปีหลังๆ จะได้กลับไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันด้วยเลย ส่วนใครที่รู้อยู่แล้ว ก็มาย้อนวันๆที่น่าคิดถึงไปด้วยกันครับ เริ่มที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีแรกที่เริ่มมีการแข่งขัน Valorant ทีม Sentinel ครับได้แชมป์ Master แรก Gambit ได้แชมป์ Master ที่ สอง และ Ascent ได้แชมป์โลก ก็จะกลายเป็นอเมริกา หนึ่ง แชมป์ อี เอ็ม อี เอ สอง แชมป์ แต่ถ้านับรวมผลงานของทุกทีมในโซนเฉลี่ยมารวมกัน อี เอ็ม อี เอ ครับเขาจะครองเป็นอันดับหนึ่งตลอดปี ซึ่งเหตุผลจริงๆช่วงนั้นก็ไม่ยากครับ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเขาเล่น Valorant กันแบบ ซี เอส และโซนที่เล่น ซี เอส กันได้ดีที่สุดก็คือโซน อี ยู ซี ไอ เอส หรือแปลอีกทีก็คือ อี เอ็ม อี เอ ของ Valorant นั่นเอง ต่อให้ไปดูทีม Sentinel จาก เอ็น เอ ที่เป็นแชมป์ Master แรกในประวัติศาสตร์ พวกเขาก็เป็นผู้เล่นที่หนีตายมาจาก ซี เอส กันทั้งนั้น และใช่ละครับ TenZ ก็คือหนึ่งในผู้เล่นเหล่านั้น ต่อมาปี สองพันยี่สิบสอง แชมป์ Master แรก Optic แชมป์ Master ที่ สอง เอฟ พี เอ็กซ์ และแชมป์โลก LOUD ก็จะกลายเป็นอเมริกา สอง แชมป์ อี เอ็ม อี เอ หนึ่ง แชมป์ ช่วงนั้นคือเหตุการณ์ที่รัสเซียบุกยูเครนใหม่ๆ ทำให้ทีม เอฟ พี เอ็กซ์ ที่มีผู้เล่นรัสเซีย มีปัญหาเรื่องวีซ่าจนมาแข่งกันไม่ได้ในช่วงต้นปี และทีมอย่าง Fnatic ก็ต้องใช้ตัวสำรองมาแข่ง สอง คน จนทำให้ตกรอบแรก ความจริงสงครามนี้เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับที่ Riot ไม่สามารถเจาะตลาด ซี เอส ได้ จนทำให้ผู้เล่นรัสเซียจำนวนมากเลิกแข่ง หรือไม่ก็ต้องกระจายไปแข่งในโซนอื่นๆทั่วโลก และในปีนั้นก็เลยทำให้อเมริกาเข้ามาครองในเรกยาวิก คือรอบชิงเป็นอเมริกาเจอกันเองเลย ระหว่าง เอ็น เอ ปะทะบราซิล Optic ปะทะ LOud ซึ่งคู่นี้ครับกัดกันตั้งแต่ต้นปียันท้ายปี เพราะในรอบชิงแชมเปี้ยน สองพันยี่สิบสอง ก็เป็น Optic เจอกับ LOud เหมือนกันแต่รอบนี้เป็นลาวที่ชนะและล้างแค้นไปได้ แต่ถึง storyline จะเป็นแบบนั้น ตามกราฟของพี่หัวไข่ครับ เขาก็ยังให้รวมทั้งปีของปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีของ อี เอ็ม อี เอ โดยอิงแบบนับรวมทุกทีม ซึ่ง Master สอง โคเปนเฮเกนเนี่ย เข้าใจได้ว่า เอฟ พี เอ็กซ์ แชมป์ แต่ลองดูแชมเปี้ยน สองพันยี่สิบสอง ดูครับ ต่อให้รอบชิงทั้งสองทีมเป็นอเมริกาทั้งคู่ แต่อเมริกาก็ยังแพ้ อี เอ็ม อี เอ เพราะว่าก็มีสองทีมล่างจากอเมริกาที่ลงไปเป็นที่โหล่ตกรอบแรกของทัวร์เหมือนกันในขณะที่ อี เอ็ม อี เอ สามารถเข้าเพลย์ออฟได้ทั้งหมด แต่ดันมาจบอันดับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คือไม่ติด top สาม ด้วยซ้ำ แต่ยังไงกราฟนี้ของไซโชก็ยังคงให้ อี เอ็ม อี เอ เป็นโซนที่ดีกว่าในแชมเปี้ยน สองพัน ยี่สิบสอง และนี่ทำให้ใน stat ของเขาเป็นอีกปีที่ อี เอ็ม อี เอ ครอง Valorant ไป ทั้งๆที่รอบชิงของสองทัวร์ใหญ่ในปีนั้น เป็นของอเมริกาทั้งหมด มาถึงตรงนี้ผมก็ขอให้ทุกคน pause แล้วลองตั้งคำถามดูครับ ว่าคุณจะเชื่อถือในกราฟนี้ได้แค่ไหน เพราะสำหรับผมนี่คือช่องโหว่ที่ใหญ่เลยนะ ดูความยิ่งใหญ่ที่อเมริกาทำได้ สองพันยี่สิบสอง คือปีแห่งอเมริกา ที่เป็นตำนาน เอ็น เอ ปะทะบราซิลอย่างชัดเจน ผมคิดว่าสัดส่วนวิธีในการแจกแจงแต้มแต่ละอันดับที่ไซโชทำอาจจะดึง mean กันมากไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับคอนเทนต์ไปต่อ มาถึงปี สองพันยี่สิบสาม ครับ นี่คือปีที่เริ่มระบบแฟรนไชส์ที่บางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่นี่ก็เป็นแนวทางการกระจายความนิยมให้ทั่วถึงทุกพื้นที่ เพราะเขาล็อกพื้นที่ในลีก แบ่งให้ทุกประเทศตาม potential และความนิยม โดยไม่สนค่าความเก่ง แต่มองไปที่โอกาสทางธุรกิจแทน ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Fnatic ได้แชมป์แรก Lock-in กับแชมป์ Masters โตรอนโตต่อเนื่องกัน เป็นทีมเดียวนะครับที่คว้าแชมป์อินเตอร์ต่อเนื่องติดต่อกันได้ ส่วน อี จี ได้แชมเปี้ยน สองพันยี่สิบสาม แต่ในทุกอีเวนต์ก็ยังคงมีอเมริกาอยู่ในทุกรอบชิง และทำผลงานได้ดีเสมอ ทำให้ถึงนี่จะเป็นปีที่ดีของ Fnatic ที่ได้แชมป์เยอะที่สุด แต่นับจากภาพรวมของทุกทีมแล้ว ทีมจาก อี เอ็ม เอ ครับ กลับทำผลงานได้แย่ที่สุดจากทุกปีที่ผ่านมา นั่นทำให้ในช่วงนี้โซน อี เอ็ม เอ ถูกเรียกว่า One Team Region เพราะมี Fnatic อยู่ทีมเดียว และกลายเป็นว่านั่นเป็นปีของโซนอเมริกาไปเลยครับ และเป็นตำนาน storyline ของทีม อี จี ด้วย ที่เพิ่งสร้างทีมกันมาแค่ไม่กี่เดือน ใช้เพียงเวลาสั้นๆ สามารถเข้ารอบชิงมาสเตอร์โตเกียว และคว้าแชมป์โลกติดต่อกันได้ แต่หลังจากนั้นก็ทีมแตกไปเลย เพราะสังกัด อี จี แบกรับเรื่องการเงินไม่ไหว นี่เลยกลายเป็นอีกหนึ่ง What if ในจักรวาล Valorant ครับ ว่าถ้าชุดนี้อยู่ด้วยกันไปอีกหลายๆ ปี พวกเขาจะไปได้อีกไกลแค่ไหน มาถึงในไทม์ไลน์ตรงนี้ ถึงแม้ Pacific จะมีทีม Paper Rex ที่เข้ารอบชิงได้สองครั้งในช่วง สาม ปี แต่ไม่มีปีไหนเลยครับ ที่ทีมจาก Pacific สามารถคว้าแชมป์ไปได้ แถมทีมส่วนใหญ่ที่เป็นตัวแทนจากโซนนี้ ยังจบอันดับได้แย่กันตลอด คือตกรอบแรกกันรัวๆ จนทำให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ยังไม่เคยมีปีที่ดีของ Pacific เลยครับ ต่อมาเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือปีแรกที่จีนเข้าสู่ระบบลีกแบบเต็มตัว และปีนี้คือปีแรกที่ Riot ตัดสินใจหันมาตีตลาดฝั่งเอเชียเยอะขึ้น โดยอิงจากกระแสผู้เล่นฝั่งเอเชียที่กำลังบูมขึ้นเรื่อยๆ ในทางกลับกัน กระแส อี เอ็ม เอ กำลัง drop แบบดิ่ง ส่วน เอ็น เอ ที่เหมือนจะดูไปต่อได้ แต่พวกเขาก็เริ่มมีข่าวแย่ๆด้านการเงินของสังกัด e-sport ออกมา จนฝั่งตะวันตกครับ เรียกยุคสมัยนี้กันว่า Winter of e-sport ส่วนในโลกของ Valo ก็จะมีแชมป์มาสเตอร์แรกเป็น Sentinel ได้มาอีกแล้ว แชมป์มาสเตอร์ที่สองเป็น Gen G และแชมเปี้ยนคือ อี ดี จี นี่เป็นปีแรกนะครับที่ Pacific กับจีนได้แชมป์ International Tournament แต่ถึงแม้ อี เอ็ม เอ จะไม่ได้แชมป์เลย พวกเขาก็ยังสามารถอยู่ในรอบชิงสองทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันทำให้ตอนนี้ทุกโซนมีถ้วยกันหมดแล้ว แต่จะเป็น Pacific มีแค่ Master ยังไม่มีแชมป์โลก ส่วนจีนมีแค่แชมป์โลกแต่ไม่มี Master ถ้าให้นับรวมทั้งปี เราอาจจะจดจำปี สองพันยี่สิบสี่ ว่านี่คือเรื่องราวของ Gen G กับ Heretics ที่เข้าชิงกันรัวๆ แต่ไม่ครับ ไฮไลท์ที่โดดเด่นจนเข้ามาโฉบทุกสายตา คือการเล่นระเบิดฟอร์มของม้ามืด อี ดี จี ในแชมเปี้ยน สู้กันได้สนุกและยาวนานตลอด ห้า map ก็เลยกลายเป็นที่จดจำไป แต่ยังไงก็ตามใน stat นี้ ภาพรวมของจีนก็ยังเป็นโซนที่แย่ที่สุดอยู่ดี เพราะมันมีแค่ อี ดี จี ทีมเดียวครับ ทีมที่เหลือแบบไม่เอาอะไรเลย นอกนั้น สาม โซนที่เหลือก็ยังถือว่ามีความ competitive สูงในช่วงของตัวเอง ถ้ามองตามกราฟนี้ อเมริกาเป็นโซนเดียวครับ ที่มีจุด peak สูงสุดสี่ทัวร์ติดต่อกัน ซึ่งเป็น streak ที่มากที่สุดที่เคยมีมา และสิ่งที่ทำให้ อี เอ็ม เอ เหนือกว่า Pacific และจีนในช่วงปลายปี คือพวกเขาสามารถพาทีมเข้าเพลย์ออฟได้เยอะตลอด อย่างเซี่ยงไฮ้ก็คือเข้าหมดทุกทีมอีกครั้ง นี่เป็นโซนเดียวที่ทุกทีม ร่วมกันทำผลงานได้ดีระดับนี้แบบต่อเนื่อง ส่วนแชมเปี้ยน สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าเป็นช่วงที่ย่ำแย่ที่สุดของ Pacific ครับ คือเข้าเพลย์ออฟมาได้แค่ ดี อาร์ เอช ทีมเดียว แล้ว ดี อาร์ เอช ก็ไปจบที่ ห้าหก ด้วย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นปีที่มีสัญญาณที่ดีที่สุดของ Pacific ละครับ เพราะการมาของทีมเกาหลีที่เริ่มลงทุนกันแบบจริงจัง เริ่มเก็บเกี่ยว young talent ที่วางไว้ เอามาใช้งานจนได้แชมป์ครั้งแรก กลายเป็นสัญญาณที่ดีในระยะยาวว่าเกาหลีมาถูกทางแล้ว ซึ่งพอเข้าปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้ เราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าเกาหลีกระโดดขึ้นมาครอง Pacific อย่างแท้จริง เพราะนี่เป็นปีแรกที่ T1 ทำเกาหลีแบบ full team แล้วกลายเป็นว่า top สาม ช่วง kick off ทีมแฟรนไชส์ของเกาหลีทั้งหมดคือมี สาม ทีม ก็สามารถเข้าไปถึงเพลย์ออฟ top สาม แบบทั้ง สาม ทีมเลย และใน Master แรกครับแชมป์ก็ตกเป็นของ T1 ที่ได้มาในรูปแบบที่เรียกว่าพลิกนรกกับ จี ทู ชนะผ่านแบบ ห้า โอ ที กันเลยทีเดียว และนี่ก็กลายเป็นแชมป์ที่ สอง ของ Pacific และยังเป็นทีมเกาหลีเช่นเดิม ไทม์ไลน์ก็ดำเนินมาถึงช่วงล่าสุด ก็คือ Master ที่ สอง แชมป์ Master โตรอนโต เป็นทีม Paper Rex นี่เป็นครั้งแรกครับที่ทีมจาก ซี ไปถึงแชมป์อินเตอร์ได้ และทั้งสองทัวร์ที่ผ่านมา ทีมจาก Pacific สามารถเข้ารอบเพลย์ออฟกันไปได้เยอะมากทำให้กราฟของ Pacific พุ่งขึ้นมาห่างจากโซนอื่นแบบชัดเจน นี่เลยกลายเป็นข้อสรุปของไซโชว่า Pacific คือโซนที่ดีที่สุดใน วี ซี ที ในปัจจุบัน แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าแกไม่ยอมเอาข้อมูล อี ดับเบิลยู ซี เข้ามาพูดถึงด้วย คือตัดออกไปจากสมการทั้งหมดเลย และมันจะมีผลมากครับ เพราะในทัวร์ อี ดับเบิลยู ซี คือทัวร์ที่โซน อี เอ เอ็ม อี เอ ทำผลงานได้ดีในระดับเดียวกันกับ Pacific ที่ทำใน Master เลย คือ สี่ ทีมที่เข้ามาแข่ง สามารถเข้ารอบเพย์ออฟได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แชมป์ของทัวร์นาเมนต์ และยังทำได้มากกว่าก็คือ รอบชิงครับเป็นทีมจาก อี เอ เอ็ม อี เอ มาชนกันเอง ซึ่งถ้าเอามาทำกราฟตรงนี้ก็จะมีการตีกลับขึ้นมาประมาณนี้เลย กลายเป็นว่านี่เป็นปีที่ย่ำแย่มากของฝั่งอเมริกาแทน แต่เราก็ยังไม่สามารถลืมการ peak สี่ทัวร์ติดของอเมริกาในช่วงก่อนหน้านี้ไปได้นะครับ นั่นคือ stage สูงสุดที่ยังไม่มีโซนไหนทำได้ แล้วเขาก็yapping ไปเรื่อยครับ โชว์กราฟขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งที่คำนวณ win rate เข้าไปด้วย แต่หน้าตามันก็ออกมาคล้ายๆเดิม คืออเมริกาค่อยๆ drop จีนกับ Pacific ค่อยๆขึ้นมา ส่วน อี เอ เอ็ม อี เอ แกว่งเป็นเจ้าเข้า ความจริงข้อมูลทั้งหมดในคลิปของไซโชก็สรุปไว้ประมาณนี้ครับ แต่ที่ผมจะเพิ่มเติมให้คือสิ่งที่ไซโชไม่ได้พูดถึง เกี่ยวกับปัจจัยภายนอกที่ทำให้ Valorant ฝั่งเอเชีย สามารถขึ้นมาทัดเทียมฝั่งตะวันตกได้ จะมี สอง ปัจจัยที่เชื่อมโยงกันก็คือ หนึ่ง ด้านการเติบโตและความถดถอยของฐานผู้เล่น และ สอง ด้านความนิยมของผู้ชมในการรับชมการแข่งขัน ที่เติบโตฝั่งเอเชียแต่กลับถดถอยในตะวันตก มาดูด้านความนิยมของผู้เล่นครับ จากเว็บไซต์ของ Tracker จี จี คือคนที่เล่นวาโลแบบจริงจังพอสมควรที่มา track กับเว็บนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอ็น เอ มีผู้เล่น หนึ่งจุดสองห้า ล้าน ปัจจุบันเหลือแค่ แปดแสน หายไปถึง สี่แสนห้าหมื่น คน ส่วน อี เอ เอ็ม อี เอ จาก สองจุดเจ็ด ล้าน ปัจจุบันเหลือ สองจุดห้า ล้าน หายไป สองแสน คน ส่วนทาง เอ แพค ครับ เป็นโซนเดียวที่ขึ้นมาจาก สองจุดเจ็ด ล้าน กลายเป็น สองจุดแปด ล้าน โดยหนึ่งในนั้นคือเกาหลีที่เพิ่มขึ้นจาก สี่แสน เป็น ห้าแสน เหมือนกัน ส่วนทางบราซิลกับลาทามก็ยังทรงๆอยู่เหมือนเดิม แต่จากภาพนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า เอ็น เอ กับ อี เอ เอ็ม อี เอ ที่เป็นหัวหอกของ Valorant Esports ในช่วงแรก ความนิยม drop ลงไปเยอะมาก ส่วนทางกับฝั่งเอเชียที่เติบโตขึ้น ซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในอนาคต รวมถึงในระดับการแข่งขันด้วย ถ้าจะโฟกัสให้ได้มากกว่านั้น เราต้องมาดูจำนวนผู้ชมในแต่ละโซน ที่สะท้อนความนิยมของ Valorant Esports ในอดีตครับ อเมริกาคือโซนที่มียอดผู้ชมระหว่าง stage สูงที่สุด คือปี สองพันยี่สิบสาม ยอดวิว peak อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น แต่ปัจจุบันใน stage หนึ่ง ตกลงมาเหลือ สามแสนเก้าหมื่น เท่านั้น ต่างจาก Pacific ครับ ที่ปี สองพันยี่สิบสาม peak สามแสนเก้าหมื่น แต่ปีปัจจุบันเพิ่มขึ้นมาถึง สี่แสนหกหมื่น เห็นไหมครับว่ากระแสมันสวนทางกัน อีกโซนหนึ่งเติบโต อีกโซนหนึ่งถดถอย ทางด้านผู้เล่นทั่วไปและ e-sport แต่โซนที่น่าสงสารเพราะเงียบตลอดกาลก็คือ อี เอ เอ็ม อี เอ ครับ เมื่อก่อนได้ peak สามแสน ตอนนี้ได้ peak สองจุดเก้า แสน จากน้อยที่สุดในทุกโซนอยู่แล้ว ปีนี้ก็ยัง drop ลงไปอีก และความเศร้าของ อี เอ เอ็ม อี เอ ก็คือ ทัวร์เขาไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้ามาลงทุนเท่าโซนอื่นครับ อย่าง Pacific กับอเมริกา เขามีสปอนทัวร์ละหกเจ้า แต่ อี เอ เอ็ม อี เอ มีแค่ สาม เจ้าเท่านั้น คือหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หรือถ้ายังไม่จุใจ ดูอย่าง stage สองที่กำลังแข่งอยู่ในตอนนี้ก็ได้ครับ อี เอ เอ็ม อี เอ peak ได้ หนึ่งแสน เมกาได้ สองแสน Pacific ได้ สามแสน ภาพมันจะชัดเจนเลย ส่วนเหตุผลที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น มันก็มีหลายประการครับ ในช่วงปีที่ผ่านมา เราจะเริ่มเห็น pro player โค้ชหรือสังกัด เริ่มถอนตัวออกจากวงการ Valo แล้วหันไปหาเกม shooting เกมอื่นๆ โดยเฉพาะ ซี เอส ทู กันมากขึ้น จากการบริหารที่ผิดพลาดของ Riot ใน tier สอง และประเด็นก็คือฝั่งโซน อี เอ็ม อี เอ เขามีบ้านที่เงินหนาๆอย่าง ซี เอส ให้กลับไปกัน ทางฝั่ง เอ็น เอ เขาก็มีเกม shooting ให้เลือกแข่งแบบเยอะมากๆ น่าจะหลากหลายที่สุดในโลกแล้ว แต่ฝั่ง ซี เกาหลี Pacific สำหรับ Tactical เอฟ พี เอส ในตอนนี้มันมีแค่ Valorant เท่านั้นครับ ที่สามารถทำมาหากินอยู่ได้ นอกนั้นแทบจะพังกันหมดแล้ว ซึ่งถ้าเราได้รับรู้ข้อมูลนี้ แล้วมองภาพกว้างทุกอย่างมารวมกัน กราฟหรือแนวโน้มต่างๆที่เราได้เห็น มันก็จะเริ่ม make sense มากขึ้น เพราะอย่าง tier สองฝั่งเรา ถึงแม้มันจะแย่เหมือนโซนอื่นนั่นแหละ แต่ถ้ามาดูดีๆ เขาก็ยังมีสังกัดที่เป็นสังกัดจริงๆ ลงทุนกันอยู่แบบต่อเนื่อง แถมเป็นทีมที่ลงทุนกับ Academy เยอะที่สุดด้วย ซึ่งตรงนี้ผมมองนะครับ ว่าถ้าทีมจากโซนไหนร่วมใจกันกัดฟันฝ่ามรสุมนี้ไปได้จนฟ้าเปิด ในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด Riot อาจจะเข้ามาจัดแจงอะไรกันใหม่ จน tier สองฟื้นตัวกลับมาได้ แล้วสามารถป้อน young talent คุณภาพเข้าสู่ tier หนึ่งโซนนั้นก็จะสามารถอยู่ on top ได้ในระยะยาวครับ ซึ่งผมมองว่า Pacific นี่แหละที่จะทำได้ เพราะสถานการณ์ของเราคือไม่มีที่ให้ถอยแล้วต้องลุยกับ Valo เท่านั้น สรุปก็คือตอนนี้คลื่นกระแสทุกอย่างมาอยู่ฝั่งเอเชียหมดแล้วครับ ส่วนสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมผมไม่พูดถึงจีน ผมก็ตอบได้แค่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกครับ โซนนั้นงบเขาไม่จำกัด ไม่มีอะไรน่าห่วง เฉพาะคนจีนผู้เล่นรวมกันเนี่ยเยอะกว่าทั้งโลก ผู้ชมเยอะกว่า สปอนเยอะกว่า ทุนหนากว่า Tencent พี่ใหญ่จากจีน ก็เป็นเจ้าของ Riot แบบถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินรวบทั้งหมด Riot ทำ Valo เวอร์ชันมือถือออกมา ก็เปิดให้เฉพาะคนจีนได้เล่นก่อนได้ test ก่อน และได้แข่งขันกันก่อน กลายเป็นว่า Valo ตอนนี้ทิศทางทุกอย่างมุ่งไปทางเอเชีย และมุ่งหน้าเข้าสู่จีนครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลย ต่อให้ตกรอบแรกทุกทัวร์โซนจีนก็จะเป็นอันดับหนึ่งในใจของ Riot เสมอ ส่วนชาวโลกที่เหลืออย่างเราๆเนี่ยสู้เอาตัวเองให้รอดกันก็พอ โอเค ถึงจะฉีกประเด็นออกไปไกลจากที่พี่หัวไข่นำเสนอมามาก แต่สรุปแล้วกลับมาสรุปเรื่อง Pacific No หนึ่ง คือจริงๆแล้วถ้านับเป็นมาตรฐานเกม Valorant ตอนนี้ Pacific ถือว่าเป็นโซนที่แกร่งที่สุดใน วี ซี ที เพราะได้แชมป์อย่างต่อเนื่อง มีการเติบโตที่ดีอันนี้แน่นอนครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบมาตรฐานของเกมอื่น ก็อาจจะยังไม่สามารถเรียกว่าครองโลกได้เพราะภายใน top สาม top สี่ ของแต่ละทัวร์ยังเป็นทีมจากโซนต่างๆหลากหลายมาตลอด ในหลายๆทัวร์ที่ผ่านมาทีม top สี่ ก็มาจาก สี่ โซนเลย คือมันยังมีความเป็น competitive กันอยู่ ไม่ได้เหมือน League of Legends ที่เกาหลีจีนครองโลก หรือ Dota ซี เอส ที่ อี ยู ซี ไอ เอส ครองโลก มันยังไม่ได้ไปถึงเลเวลนั้นครับใจเย็นๆ แถมที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ Pacific ยังขาดถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก Valorant อยู่ นั่นคือถ้วยแชมป์โลกแชมเปี้ยนที่เปรียบเสมือนถ้วย World ของ League of Legends หรือถ้วย ที ไอ ของ Dota ทู ที่ถ้วยนี้เนี่ยมันจะทำให้พวกเราพูดได้เต็มปากแบบไร้ข้อกังขาเลยว่า นี่แหละคือที่สุดนี่แหละคือแชมป์โลกของจริง แต่ผมมองว่าเหลือแค่รอเวลาแล้วครับ เพราะระดับเลเวลของ Pacific ตอนนี้ อีกไม่นานยังไงก็ได้แน่นอน ไม่ปีนี้ก็ปีหน้า แต่ถ้าเป็นปีนี้เนี่ย มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่วิเศษที่สุดเลย เพราะโซน Pacific จะได้สามถ้วย วี ซี ที ติดต่อกัน เป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยมีโซนไหนทำได้มาก่อน เพราะฉะนั้นปลายปีนี้ก็ภาวนากันเลยครับ ขออีกหนึ่งทัวร์เต็มๆเน้นๆในปี สองพันยี่สิบห้า จะได้สร้างประวัติศาสตร์กันไปเลย ถ้าพูดถึงระดับฝีมือในตอนนี้เนี่ย ผมมองว่าทุกโซนขึ้นมาอยู่ในระดับที่ใครก็แชมป์ได้หมดแล้ว อยู่ที่การรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของ patch และ map ในทัวร์นั้น เพราะ Riot เนี่ย พี่แกเล่นเปลี่ยนกันทุกทัวร์อย่างกับกด random เลย แต่ประเด็นนี้เราเก็บไว้แล้วค่อยมาคุยกันอีกที และอย่าลืม บี บี อาร์ BlackBerry แบรนด์ RAM และ SSD คู่ใจคนไทยกันด้วยสำหรับคลิปนี้กูรักแค่ฝันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ